เอ่อสนใจ TRMe เนาะแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจะถามให้หนูว่า มันจะความปลอดภัยเนี่ยมันจะแค่ไหนอะคะ
ต้องบอกว่า TRMe นะคะอ่าอันที่หนึ่งเขาเอ่อจดอยู่ในตำรายาแพทย์ของอเมริกา และอย่างที่หนูบอกพี่เจอจ่อย
ใจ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  คุยกันจน
บอกพี่จ่อย บอกพี่จ่อยนะคะว่านูสกินนะคะเขาเป็นบริษัทที่มั่นคงเนาะแล้วเขาอยู่ตรงเนี้ยมาเรียกได้ว่าเขามีความมั่นคงใน สี่สิบ ปี แล้วก็อย่างที่ทราบก็คืออะไรที่เขาจดอยู่ในตำรายาแพทย์อะค่ะแล้วการฟ้องร้องของอเมริกามันค่อนข้างสูง ต้องบอกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีเคสที่มีการฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นความเชื่อถือได้และความปลอดภัยของบริษัท แต่อันนึงที่หนูอยากบอกพี่เนาะก็คือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้หนูทำไมหนูถึงมั่นใจมันปลอดภัย มันปลอดภัยเพราะว่าเราใช้จากตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เราเพิ่งจะ หนูว่าไปตรวจสุขภาพมา ต้องบอกว่าผลที่ตรวจสุขภาพมาค่ะ
เออเอาไมค์สลับสลับไมค์เดี๋ยวครับเออ
ทั้ง ทั้งไม่ว่าจะเป็นค่าตับ ค่าไต ค่าไขมันพอกตับทุกอย่างกลับมาแบบไม่มีอะไรที่เป็นจุดเสี่ยงที่อันตรายเลย คือรู้สึกว่าไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงมากขนาดนี้ค่ะ ไอเนี้ยมันเลยเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีมากจริงๆ แล้วอยากจะบอกทุกคนเลยว่า TRMe มันสุดยอดค่ะพี่
เอ๊ะแล้วมัน